Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole.
ก็เป็น3แต้มที่ สร้างความมั่นใจให้กับพวกเราและกำลังใจให้กับพวกเราที่จะไป เอสเตเกา วันนี้เด็กเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จังหวะการจบสกอร์ดีขึ้น ทุกอย่างต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ทุกอย่างต้องมีการพัฒนาขึ้น ขอบคุณทุกกำลังใจของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผู้เล่นคนที่12ทุกคน วันที่21นี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด11คนจะต้องเล่นในสนามที่มี อิหร่านเป็นแสนคนขอกำลังใจจาก ผู้เล่นคนที่12และแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้กับเราเราจะต้องไม่กลับบ้านมือเปล่าเราจะต้องมีแต้มกลับบ้านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ จริงๆแล้วอยากจะยิงประตูให้ได้มากกว่านี้นะคะถ้าใจตัวเองนะคะเพราะว่าอยากให้แฟนบอลน่ะ มีความสุขนะคะมากกว่านี้นะคะก็เก็บ3แต้มได้ในบ้านก็ดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะคะที่มาเชียร์ในสนามแล้วก็แฟนบอลที่ เชียร์อยู่หน้าจอคอมก็ตามติดตามทางวิทยุหรือทีวีก็ตามนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็อยากจะฝากถึงแมตช์ที่เราจะไปเยือนอิหร่านนะคะนักเตะทุกคนจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะคืนนี้นะคะโดย เครื่องเหมาลำนะคะแล้วก็คงจะไม่ค่อยได้นอนนะคะเขาคงไปถึงกรุงเทพก็คงจะได้งีบๆสัก 5-6 ชั่วโมงแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ พรุ่งนี้เราจะพานักเตะ 18 คนนะคะเดินทางไปประเทศอิหร่านนะคะ การเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าต้องขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิแล้วก็ไปลงประเทศโอมานแล้วก็เปลี่ยนเครื่อง จากประเทศโอมานแล้วบินต่อไปอิหร่านอีกทีหนึ่งนะคะก็แล้วการไปครั้งนี้นะคะนักเตะของเราก็ ไม่มีกองเชียร์ไปเชียร์เลยแม้แต่คนเดียวนะคะก็คิดว่าคงจะได้รับ การกดดันจากกองเชียร์ของเอสตาเกาพอสมควรเพราะว่าสนามของ เอสตาเกาเนี่ยอาซาดีสเตเดียมเนี่ยจุคนได้เป็นแสนนะคะเพราะฉะนั้นนี่ เชื่อว่า นักเตะเราลงไปก็คงจะได้รับความกดดันอย่างมากนะคะแต่ก็เชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่า กำลังใจที่ทุกท่านมีให้นักเตะของเรานะคะไม่มีวันหมดนะคะเชื่อว่านักเตะจะพกกำลังใจอันนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็ อย่างน้อยนะคะไม่ยันเสมอเขาในบ้านก็ต้องได้1แต้มกลับบ้านนะคะแต่ไม่หวังถึงชนะนะคะขอแค่เสมอหรือว่าได้1แต้มกลับบ้านก็พอใจแล้วนะคะ สำหรับ คนบุรีรัมย์นะคะที่จะมาเชียร์ด้วยกันนะคะ เราจะตั้งจอยักษ์ไว้ที่หน้าสนามไอโมบายเพื่อถ่ายทอดสดนะคะบอลเตะวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ ถ่ายทอดสดนะคะเวลา 4 ทุ่ม 25 นาทีนะคะ มาช่วยกันให้กำลังใจนักเตะกัน ด้วยกันนะคะหน้าสนามไอโมบายนะคะวันที่ 21 ที่จะถึงนี้นะคะเวลา 4 ทุ่ม 25 นาทีวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
เจ๋งโคตรโคตรเจ๋งโคตรโคตรเจอใครก็ยิงกระจายเก่าโคตรโคตรเก่าโคตรโคตรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด